สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงที่ตอนนี้ครับท่านประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยจับตามองเป็นสายตาเดียวกันเลยครับท่านเรื่องอะไรจ้าจอนนี่มือปราบนะครับท่านผู้ชมหลังจากวันนี้ครับท่านได้ทำการออกรายการโหนกระแสนะครับท่านหลังจากมีประเด็นคาราคาซังครับท่านปมรีสอร์ทนะเนี่ยว่าสามารถที่จะสร้างได้บนที่ดินของเขาที่ไปปลูกประมาณสามไร่กว่านี้หรือเปล่าลุกป่าหรือไม่อะไรประมาณนี้มีโฉนดมีเอกสารสิทธิ์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ได้ออกมานะครับท่านผู้ชมโอ้ยอย่างกับติดเทอร์โบเลยนะครับท่านมีการออกมาแถลงการนะเนี่ยออกมาฉะตรงนั้นฉะตรงนี้ครับท่านต้นเหตุมันเกิดจากอะไรจ้ะเนี่ยหลายฝ่ายโยงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ออกมาซัดทีเดียวหรือเปล่าครับท่านสำหรับกรณีนายกอิงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมจอนนี่มือปราบครับท่านหลังจากที่มีประเด็นคาราคาซังนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ครับท่านผมก็เลื่อนผ่านไปเห็นนั้นเนี่ยก่อนจะออกรายการโหนกระแสเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราฟังนะเนี่ยเฮ้ยผมโดนแบบนี้นะเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่าเสมือนถูกรังแกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้อาสาครับท่านเดินหน้านะครับท่านผู้ชมลุยครับท่านสู้อะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็มีการวิเคราะห์กันหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่วันนี้ครับท่านโอ้ยเดือดเหลือเกินนะเนี่ยในรายการโหนกระแสนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรบ้างจ้าจากบรรดาทนายทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชม บางคนก็มองว่าสู้ได้ครับท่านแต่มากกว่าไอ้ส่วนใหญ่นี้นะไอ้ส่วนน้อยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยไม่เห็นทางชนะเลยนะครับท่านสำหรับปมจอนนี่มือปราบมากันที่ทนายรณรงค์ครับท่านวิเคราะห์คดีจอนนี่มือปราบนั้นเนี่ยหลังจากตอนนี้ครับท่านบอกว่าเนี่ยแทบจะหมดประตูสู้แต่ก็บอกว่าเนี่ยแต่ว่าแปลกร้อยวันพันปีอะไรประมาณนี้ไม่โดนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าเดชาก็น่าจะออกมาตามนี้หรือเปล่าแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าสำหรับรถทัวร์เฮ้ยสำนักข่าวบางสำนักนะครับท่านผู้ชมก็ได้เอาไปลงครับท่านผิดคาดผิดคาดอะไรจ้าเนี่ยทัวร์เทียบท่านะครับท่านผู้ชมทัวร์ลงจอนนี่มือปราบครับท่านผิดคาดโดนถล่มยับนะเนี่ยจอนนี่มือปราบออกโหนกระแสโดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อธิบดีครับท่านออกมาอะไรประมาณนี้นะครับท่านชาวเน็ตเป็นอย่างไรบ้างจ้าชาวเน็ตก็แห่กันคอมเมนต์นะครับท่านคุณจอนนี่สุดยอดมากนะเนี่ยผมยังเชียร์คุณอยู่อีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งก็ความคิดเห็นปวนแปรกันไปนะครับท่านพูดเอาจุดๆเข้าโอ้อะไรประมาณนี้จอนนี่หลงประเด็นหรือเปล่าครับผิดคือผิดเนี่ยอืมจะผิดจะถูกเนี่ยต้องรอให้ศาลก่อนนะเนี่ยแกลื้อลื้อไปคนเดียวโอ้แบบนี้นายทุนจะยิ้มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เอ้ยอันนี้ก็มาจากรายการโหนกระแสนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็ได้มีประชากรนะเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปดูครับท่านประเด็นจอนนี่นะเนี่ยหนึ่งล้านคนแล้วนะครับท่านก็มีที่ติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยศึกนี้นะครับท่านออกมาแบบนี้นะเนี่ยเหมือนกับประหนึ่งดูดอะไรจ้าหลายคนก็คาดเดานะครับท่านผู้ชมพังเพราะมือหรือว่าพังเพราะปากหรือเปล่านะเนี่ยหลังจากที่ก่อนที่แกจะลาออกจากการเป็นตำรวจนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการเหมือนกับว่าซัดนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้นะครับท่านสอจะผิดวินัยหรือเปล่าก็ได้มีหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จอนนี่จะไปออกรายการโหนกระแสนะครับท่านมันก็จะได้ประมาณนี้ข่าวใหญ่นะเนี่ยครับจอนนี่มือปราบอันนี้ของเพจปั่นนะครับท่าน ข่าวใหญ่ครับลุงจอนนี่โดนร้องลุกนิคมสร้างตนเองที่อีสานนะเนี่ยเพื่อความเข้าใจมาตกผลึกเล็กน้อยถึงปานกลางหากผิดก็จะลื้อจอนนี่บอกลื้อเป็นลื้อแล้วนะครับท่านผู้ชมลื้อเป็นลื้อนี่อ้วเป็นอ้วด้วยหรือเปล่าบอกไม่ใช่ครับท่านเดือดลั่นนะเนี่ยเฮ้ยจอโดนรังแกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมยืนยันครับท่านถ้าเกิดสมมติมีการบอกว่าลื้อนะเนี่ยอืมผิดจริงเกิดอะไรขึ้นจ๊ะก็จะลื้อนะครับท่านผู้ชมหรือเปอร์เซ็นต์มันก็มีสูงด้วยนะครับท่านถ้าเกิดสมมติยังออกมารูปนี้หากผิดก็จะลื้อนะเนี่ยอาจจะรู้ว่าได้มาไม่ถูกต้องหรือไม่วงเล็บแต่ก็จะไม่จบแค่ลื้อมีคนทำมาก่อนถึงไปลงทุนอะไรวะเนี่ยสื่อได้ถึงว่ามีการหาข้อมูลมาก่อนโดยไม่ได้จุดๆหรือเปล่าโอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านรับรองถูกต้องนะครับท่านตั้งจุดๆหรือไม่รัฐไม่เคยออกเอกสารสิทธิ์ไม่มีโฉนดโอ้ว่ากันไปครับท่านหากลื้อต้องลื้อคนอื่นด้วยหรือเปล่านะเนี่ยประเด็นของจอนนี่นะครับท่านผู้ชมที่ออกมาก่อนหน้านี้เหมือนโดนจับหมวกกันน็อกแล้วก็ไปยืนชี้ให้คนอื่นมาจับต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โอ้มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านเปิดมาเจอของยุคนนะครับท่านผู้ชมวิเศษสังทิ้งท้ายสะดุ้งจอนนี่ถึงนายกนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ้าแกก็ได้ออกเหมือนกับว่าประมาณตอนนี้นะครับท่านเหมือนกับว่าโดนรังแกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยพี่หนุ่มถามโดนรังแกจากอะไรเหรอเนี่ยโดยก่อนหน้านี้ผมได้ทำการไปซัดนะครับท่านก็น่าจะหมายถึงอดีตนายกนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นนายกอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยสำหรับแพทองธารชินวัตรนะครับท่านก็ไปที่ติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอ๋อนี่นี่นี่อีกอันหนึ่งเตรียมเจอเวอร์ชั่นเดือดจอนนี่มือปราบโพสต์ปมรีสอร์ทลุกที่นะเนี่ยลั่นข้าราชการรอกลั่นแกล้งประชาชนนะครับท่านผู้ชม จอนนี่มือปราบฟาดตรงฟาดกันไปครับท่านเอาเอาแล้วเว้ยเฮ้ยอัปเดตใหม่นะครับท่านจอนนี่มือปราบนะครับท่านผู้ชมโผล่ลั่นเว้ยเฮ้ยหลังจากออกโหนกระแสแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยถ้าเกิดผมแพ้ผมไม่กลัวหรือของกูเลยนะก็น่าจะหมายถึงรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมร้องปปชเอาผิดอธิบดีเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาสังคมอะไรประมาณนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้โอ้ยมันก็หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมแกออกตัวซะรุนแรงกันเลยทีเดียวโดยก่อนหน้านี้ก็ได้เหมือนกับว่ามีการออกมาซัดนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมนำพามาถึงการเกิดเรื่องวุ่นๆนะครับท่านก็ได้มีการถามแบบนี้นะเนี่ยเขาเรียกว่าพังเพราะปากหรือว่าพังเพราะมือโพสหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับท่านหลังจากเห็นข่าวนี้นะเนี่ยก็เป็นที่จับตามองเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีแล้วที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านมาแล้วจ้าใครล่ะจ้าเนี่ยหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมหลังจากใช้เวลาชั่วนาตาปีครับท่านไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยหรือเปล่าไม่มีเนื้อหาในข่าวครับท่านขออนุญาตไว้ค่อยชาวพิษณุโลกขอโอกาสได้ไหมหมอวรงค์ขอโอกาสไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมวันนี้หมอวรงค์หนาวอีกแล้วครับท่านเดลินิวส่งเข้าประกวดหมอวรงค์ร่วมฟังไต่สวนคดีชักทักษิณนั้นเนี่ยบอกฟังแล้วหนาวเลยรอบนี้อาจจะถึงห้ามจดรอบหน้าเหมือนกับว่าห้ามจดเอกสารศาลนะครับท่านทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าได้มีการไปตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยรู้สึกว่าเขาจะห้ามเอาคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมข้อมูลของศาลนั้นเนี่ยจากคนภายในออกมาเผยแพร่ครับท่านหมอวรงค์บอกได้ฟังคดีทักษิณแล้วนั้นเนี่ยในจุดๆว่ากันไปครับท่านบอกมีหนาวตอนนี้อาจจะได้หนาวสมอยากแล้ววิญญัติชาติมนตรีครับท่านน่าจะเป็นทนายทักษิณนั้นเนี่ยร้องหมอวรงค์นำเรื่องไต่สวนพยานชั้นสิบสี่เผยแพร่สาธารณะครับท่านมึงหนาวสมใจเลยทีนี้หรือเปล่าก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียว อืม แกบอกว่าได้ฟังข้อมูลแล้วหนาวนะครับท่านผู้ชมปมทักษิณนะเนี่ยไม่กี่นาทีต่อมาครับท่านทนายวิญญัติชาติมนตรีนะเนี่ยก็ออกมาแจงครับท่านบอกว่าเนี่ยไม่ใช่แจงไว้ค่อยออกมาร้องหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมนำเรื่องไต่สวนพยานเผยแพร่ในที่สาธารณะหรือไม่โอ้หลังศาลก็ขอความร่วมมือแล้วครับท่านว่าห้ามออกมาเผยแพร่อะไรประมาณนี้ไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประวิตรกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมพลังประชารัฐครับท่านหลังจากเมื่อวันสองวันก่อนนั้นเนี่ยสำนักข่าวหลายสำนักก็ได้ลงดับฝันประวิตรว่าเฮ้ยไม่สามารถเป็นนายกได้เหตุสสนะเนี่ยต้องมีถึงยี่สิบห้านะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประวิตรทำท่าว่าจะไม่ถึงเกิดอะไรขึ้นจ้าเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าพี่วันอยู่บำรุงอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่าหลังจากตอนนี้มาแล้วจ้าพลังประชารัฐโผล่นะครับท่านผู้ชมเปิดตัวเว้ยเฮ้ยเปิดตัวอะไรจ้าเนี่ยว่าที่ผู้สมัครสสยี่สิบเอ็ดคนว้ายตายแล้วตายแล้วเมื่อกี้ตอนไปคัดข่าวมานะครับท่านผู้ชมผมนึกว่ามีสสจำนวนยี่สิบเอ็ดคนนั่นเนี่ยย้ายจากการเป็นสสอยู่ตรงฝั่งนู้นย้ายมาเข้าพลังประชารัฐอ๋อที่ไหนได้อืมการสมัครเลือกตั้งรอบหน้าบอกว่าเนี่ยว่าที่ผู้สมัครสสยี่สิบเอ็ดคนเป็นอดีตคนดังเพื่อไทยยกขบวนซบประวิตรบอกว่าเนี่ยเป็นทั้งอดีตรัฐมนตรีช่วยแล้วก็อะไรอีกจ้าเอ้ยอดีตสสนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไงก็ยังคืออืมไอ้นี้ครับท่าน ศิษย์เก่าเพื่อไทยอะไรประมาณนี้โอ้โหเขียนซะตื่นเต้นเลยกูก็นึกว่าคนที่เป็นสสอยู่จริงๆนะเนี่ยอาจอ่ะตอนนี้เป็นแค่อดีตสสดีใจหนักว่าที่ผู้สมัครสสยี่สิบเอ็ดคนซบประวิตรนะครับท่านผู้ชมสำนักข่าวก็ทำให้ผมก้าวนะครับท่านเข้าใจผิดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยท่ามกลางข่าวนี้ประวิตรมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากมีกระแสข่าวลือหนาหูนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าจะมีการยกมือโหวตอนุทินสนใจไหมเนี่ยเป็นนายกคนนั้นจะเป็นนายกคนนี้จะเป็นนายกประวิตรก็มีชื่อโผล่ร่วมมากับเขาด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ประวิตรมา confirm ครับท่านประวิตรมาแล้วนะเนี่ยกล้าวครับท่านไม่ได้อยากเป็นนายกอยู่แล้วย้ำไม่ถอดใจเย้ยมีแต่รัฐบาลที่ถอดใจอะไรประมาณนี้อืมอันนี้ก็สู้ไม่ถอยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยไอ้ไพบูลย์อยู่ด้วยอยู่ด้วยไพบูลย์อืมเป็นขุนพลคู่ใจจริงๆเลยครับท่านนี่ไพบูลย์ อืมรอบกายแกนี่เนาะ กูไม่รู้ไอ้ทำผือดีแล้วนะครับท่านก็ไม่ที่ติดตามอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวท่ามกลางตอนนี้โอ้ยมันมีแต่เรื่องจอนนี่มือปราบเว้ยเฮ้ย แล้วมันจะโดนรังแกจริงหรือเปล่านั้นเนี่ยหลังจากที่จอนนี่ออกมาอืมโต้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเปรียบเสมือนบุตรเอ้ยอันนี้ถ้าเกิดสมมติแบบชาวบ้านทั่วไปเข้าไปดูเปรียบประหนึ่งดุจว่าเนี่ยโดนเจ้าหน้าที่รัฐรังแกหรือเปล่านะครับท่านแกออกมาโวยประมาณนี้นะเนี่ยซัดนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะได้ไปออกรายการโหนกระแสก็บอกนะเนี่ยหลังจากหนุ่มกรรชัยถามเนี่ยผมมีปัญหาไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะเนี่ยเหมือนกับว่าจะโดนจุดๆหรือไม่แล้วก็มีปัญหากับอะไรวะที่จากที่เรื่องนี้เกิดขึ้นนะเนี่ยเพราะไปด่า อิงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแม้จะไม่บอกเป็นชื่อไว้ค่อยแต่มันก็ถอดได้ประมาณนี้ครับท่านก็เป็นที่ติดตามนะเนี่ยท่ามกลางตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้ยกระแสนี้มาแรงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหมอดูนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาอีกคนนึงแล้วครับท่านเฮ้ยประเทศไทยใครจะเป็นนายกไม่เป็นนายกนะเนี่ยเหรียญบิตคอยทองคำจะขึ้นทองคำจะลงนะครับท่านผู้ชมเขาก็ต้องออกมา ฉายแสงอยู่บ่อยๆครับท่านสำหรับหมอปลายพายกระซิบหลังจากวันนี้ออกมานักลงทุนบิตคอยเตรียมรอเดี๋ยวหมอปลายจะออกมาทำนายวันนี้กูเจออีกแล้วมาอีกแล้วหมอปลายพายจนพายกระซิบนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าพายจนพังหรือเปล่าโพทำนายอีกแล้วนายกคนใหม่เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะสูงใหญ่หล่อลุกนักธุรกิจอะไรเว้ยเฮ้ยอะไรเว้ยเฮ้ยลุกนักธุรกิจอายุสี่สิบกว่าๆนิดๆไข่วะ เอ๋ยไม่ใช่ธนาธรไม่ใช่เท้งหมอปลายครับท่านเมื่อ โอ้ทำนายนายกคนใหม่สูงใหญ่หล่อลุกนักธุรกิจอายุสี่สิบปลายๆไม่ใช่ธนาธรไม่ใช่ทิมพิธาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมแล้วมันใครวะเนี่ย ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชม มันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างหนักหน่วงเลยนะครับท่านสำหรับเรื่องของจอนนี่มือปราบเปิดไปทางไหนก็เจอนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ย มากเลยนะเนี่ย นายกอิงเป็นอย่างไรบ้างครับท่านมีปฏิกิริยาไหมจ๊ะอืมอันนี้อยู่ในการควบคุมนะครับท่านผู้ชมของกระทรวงพมครับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเนี่ยลูกบรรหารนะครับท่านผู้ชมคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาครับท่านรู้สึกว่าจะได้มีการออกมาแจ้งนะเนี่ยปมที่ว่าเหมือนกับว่ามีเอ้ยคนในกระทรวงหรือเปล่าว่าไปแจ้งความจอนนี่มือปราบนะครับท่านผู้ชม เรื่องนี้ก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวมาอีกแล้วอีกอันนึง ผิดจริงพร้อมลื้ออะไรเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ลื้อกับอ้วนนะเนี่ยผิดจริงพร้อมจะลื้อครับท่านรีสอร์ทที่ไปสร้างสำหรับใครจ้าจอนนี่มือปราบโวยถูกรังแกนั้นเนี่ยสร้างรีสอร์ทลุกที่นิคมทำไมโดนแค่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมคนอื่นไม่ได้เว้ยเฮ้ยมาโดนกับกูก่อนหรือเปล่าประมาณนี้ครับท่าน โหแล้วจะออกหน้าไหนวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยโดยแกได้มีการออกมาเหมือนประดุจนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านแห่สงสัยนะเนี่ยคุณจอนนี่ทำไมอ้างชาวบ้านบ่อยเหลือเกินนะเนี่ยเนี่ยผมทำไมท่านอธิบดีไม่ดูหลากหลายบ้างนะเนี่ยทำไมท่านดูแต่กฎหมายดูแต่นิติศาสตร์ท่านหันมามองรัฐศาสตร์นะเนี่ยแล้วก็อะไรต่อจ้าเฮ้ยแล้วก็เศรษฐศาสตร์นะครับท่านผู้ชมแกบอกว่าเนี่ยสาเหตุที่ผมไปทำตรงนั้นนะเนี่ยชาวบ้านก็ได้ทำมาหากินนะครับท่านผู้ชมได้กระจายรายได้อะไรประมาณนี้ผมมองลึกซึ้งถึงด้านเศรษฐกิจต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมไม่ได้ดอนเออดูแค่กฎหมายด้านเดียวนะครับท่านอะไรประมาณนี้เพื่อชาวบ้านนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะลื้อลื้อได้เลยลื้อของใครจ้าลื้อของผมคนเดียวขอได้ไหมของชาวบ้านอย่าลื้อนะครับท่านผู้ชมหนักหน่วงอย่างบ่อยครั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉะนั้นอืมขอเนื้อที่แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมค่าส่งสี่สิบบาทลูกหยีอืมทุเรียนทอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ถั่วตุ๊บตับครับท่านถุงละร้อยนะเนี่ย จิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ครับท่านหรือว่าจิ้ม add ไลน์ Nut View ช็อปมาก็ได้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน มันทำท่าว่าจะ ดูยังไงก็ชนะยากวะเนี่ยทนายหลายคนก็ออกมาประมาณนี้อ๋อแกเป็นดาบตำรวจไว้เฮ้ยเมื่อกี้นึกยศนะครับท่านผู้ชมนึกไม่ออกดาบตำรวจจอนนี่มือปราบนะเนี่ยโอ้ยเปิดตัวแรงเหลือเกินก็ประมาณเหมือนกับว่าถ้าสรุปง่ายๆตามความเข้าใจนะครับท่านมีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐก่อนหน้านี้นะเนี่ยมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาก็น่าจะหมายถึงนายกนะครับท่านผู้ชมน่าจะหมายถึงนายกอิงครับท่านปมที่ได้ออกมาซัดอะไรประมาณนี้หลังจากออกมาซัดแล้วหรือไม่นะเนี่ยทำไมถึงโดนอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยหนักหน่วงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนี่จอนนี่มือปราบเดือดครับท่านโวยนะเนี่ยถูกรังแกเว้ยเฮ้ยก็มาออกรายการโหนกระแสมาพร้อมทนายเกิดผลนะครับท่านทนายเกิดผลเป็นใครเจ้าเนี่ยเป็นทนายนะครับท่านผู้ชมทนายเกิดผลท่านทั้งหลายคงน่าจะจำได้ก่อนหน้านี้มาแล้วจ้าเหมือนกับว่าโพสต์เอาแล้วเว้ยเฮ้ยนายกพักงานนั่นเนี่ยไปทำนู่นทำนี่เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยทัวร์ก็ลงนะครับท่านผู้ชมอุดมการณ์ก็เหมือนกับว่าไปไปมามาอยู่เออเหมือนกับว่าประมาณสายจอนนี่ครับท่านโดยวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากก่อนลาออกจากตำรวจนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้มันอาจจะไม่เป็นเรื่องเลยครับท่านถ้าเกิดลาออกจากตำรวจออกเรียบร้อยก่อนนั้นเนี่ยแล้วก็ซัดผู้บังคับบัญชานะครับท่านผู้ชมอืมอันนี้ซัดก่อนครับท่านน่าจะหมายถึงนายกอิงนะเนี่ยด่าก่อนเว้ยเฮ้ยมึงออกมาจวกก่อนเกิดอะไรจ้าแล้วก็ลาออกอีกวันหนึ่งไม่ทันแล้วทีนี้นะครับท่านผู้ชมนักร้องครับท่านหลายภาคส่วนนะเนี่ยไปร้องเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าหลายภาคส่วนก็มองเฮ้ยนี่เกี่ยวกับนายกอิงหรือเปล่าโดยถ้าเกิดผมเป็นนายกอิงเหรอจ้าอืมยุ่งไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าเนี่ยเรื่องมันเล็กเกินนะครับท่านเล่นเข้าไปไม่คุ้มแต่คนก็โยงมาจนได้เพราะอะไรจ้ะเนี่ยข้าราชการต่างๆเว้ยเฮ้ยวันนี้รู้สึกว่ามีเจ้าหน้าที่ของไม่รู้ว่ากระทรวงวราวุธหรือเปล่านั่นเนี่ยกระทรวงพมไปแจ้งความนะครับท่านสำนักข่าวช่องเจ็ดลงว่าอย่างไรแม่งลงแจ้งจับนะครับตกลงมันโดนแจ้งความหรือแจ้งจับวะเนี่ยสำหรับจอนนี่มือปราบอืมมาแล้ว เดลินิวส่งเข้าประกวดวราวุธแจงแจ้งความจอนนี่มือปราบไม่เกี่ยวกับการกลั่นแกล้งทางการเมืองโดยนี้ก็มีการพยายามโยงนะครับท่านผู้ชมจอนนี่โดนนะเนี่ยมันเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่วราวุธมอบอธิบดีกรมพัฒนาสังคมแจ้งปมแจ้งความจอนนี่มือปราบบอกถูกฟ้องกับเรื่องปกติ ไม่ได้กลั่นแกล้งทางการเมืองหลังวิจารณ์นายกครับท่านโพสต์เดียวนะเนี่ยเสียวไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับจอนนี่มือปราบอะไรประมาณนี้ อือหือ รอบทิศเลยว่ะ ผมยังนึกอยู่นะเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นจอนนี่มือปราบนะครับท่านผู้ชมจะทำอย่างไรว่ามันยากเหลือเกินครับท่านออกมาเดินหน้าแล้วฆ่ามันนะเนี่ย ผิดจริงก็พร้อมหรือมันเหมือนกับว่าผมไปเช่าบ้านอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้พยายามคิดนะครับท่านผมขอสัญญากับพี่น้องประชาชนที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้นะเนี่ยผมขอสัญญาว่าถ้าเกิดเจ้าของบ้านเช่ามาไล่สัญญาว่าจะ เก็บของออก <laughs> ประมาณนี้โอ้ยไล่มันก็ต้องออกอยู่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ยก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าจับตามองนะครับท่านผู้ชมวันพรุ่งนี้นี่ว่าเออใช่เฮ้ยเออว่าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะมีการเดินขบวนของม็อบเรื่องอะไรจ้าเนี่ยตอนแรกเรื่องคาสิโนครับท่านกับเรื่องนิรโทษกรรมตอนนี้รู้สึกว่าคาสิโนถอนออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมร่างกฎหมาย Entertainment Complex ครับท่านเหลือแต่อะไรจ้าอืมนิรโทษกรรมนะครับท่านผู้ชมโดยนิรโทษกรรมฉบับนี้ครับท่านรู้สึกว่าเป็นฉบับของรวมไทยสร้างชาตินะครับท่านผู้ชม ม็อบก็อยู่ในเงื่อนไขครับท่านที่จะออกมาเดินนะเนี่ยแต่มันไม่น่าเป็นห่วงวะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะจตุพรก็ออกมาประกาศก่อนหน้านี้ว่าเขาก็จะมีม็อบนะเนี่ยเดือนสิงหานะครับท่านผู้ชม ไม่น่าจะมากับกลุ่มนี้เว้ยเฮ้ยกลุ่มนี้ก็มีการนำจากพิชิตชัยมงคลกองทัพธรรมนะเนี่ยหมอเขียวหมอกล้าจนกล้ารวยเนี่ยหมอเขียว เออว่ะเอ้ยเออว่ะเฮ้ยเออใช่ไม่เคยเห็นม็อบนะเนี่ยที่ไปถ่ายทอดสดคปทนะครับท่านผู้ชม แผ่นกล้องอยู่แต่ทางเวทีนะเนี่ยทำไมไม่แผ่นลงมาทางที่คนนั่งดูอยู่วะหรือว่าจะไม่มีคนอะไรประมาณนี้โอ้ยไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่าน แต่เนี่ยโอ้เมื่อวานเข้าไปอ่านคอมเมนต์หลายภาคส่วนนะเนี่ยบอกบอกว่าอะไรจ๊ะอืมแกนนำคปทมันขุนไม่ขึ้นนะเนี่ยเราก็ขุนไม่ขึ้นยังไงว่ากดเข้าไปอ่านต่อเขาบอกว่าใส่สูทแล้วมันดูไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมใส่สูทแล้วดูไม่ขึ้นเหมือนกับว่านั่นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเป็นแบรนด์เสื้อสูทนะครับท่านของสูท อะไรสักยี่ห้อหนึ่งนะเนี่ยไอ้นี่เอาไปใส่แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเจ้าของแบรนด์รีบมาเลยนะเนี่ยเฮ้ยมึงรีบถอดถามทำไมจ๊ะกูขอซื้อคืนนะเนี่ยเดี๋ยว เสียลุกบทอะไรประมาณนี้ดูสภาพไม่ค่อยจะขุนขึ้นนะครับท่านควบคู่กับเนวินชิดชอบเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้เขาบอกว่าให้จับตามองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านรู้สึกว่าอ้วนภูมิธรรมนั้นเนี่ยจะเด้งนะครับท่านสองรัฐมนตรีเอ้ยสองอะไรวะเนี่ยกรมใหญ่ๆหรือเปล่าว่าของภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยกันเลยทีเดียวหลังจากเป็นรัฐมนตรี ได้ทำงานสองวันเองนี่หว่ามหาดไทยครับท่านเมื่อวานนี้ก็เจออีกข่าวหนึ่งเนวินอันนี้เพิ่งจะเจอขยายความฟ้องหมิ่นสิบล้านบาทปมมีสาวคนหนึ่งโพสต์กล่าวหาแอบบันทึกแล้วก็ปล่อยคลิปเสียงอุ้งอิงฮุนเซนแล้วก็โยงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับท่าน ลั่นไม่ไก่เกลี่ยไม่ยอมความนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกไว้ให้ใครแชร์โพสต์นั้นเนี่ยก็จะโดนด้วยนะครับท่านผู้ชมก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยนายกอิงนั้นเนี่ยสั่งวัฒนธรรมแจงแล้วปมเขมรสอดไส้ชุดไทยในงานแต่ง ขึ้นทะเบียนมรดกโลกอะไรเว้ยเฮ้ย เอ๋ยตอนแรกผมก็นึกว่ากระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ๊ะจอนนี่มือปราบสุดท้ายไม่ใช่เว้ยเฮ้ยกระทรวงของพมวราวุธนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นนิคมสร้างตนเองนะเนี่ยอธิบดีก็ได้โฟนอินเข้าไปในรายการบอกนะเนี่ยสามารถทำได้อย่างเดียว ทำอะไรจ๊ะทำการเกษตรนะครับท่านผู้ชมก็มีการพยายามชงถามครับท่าน แล้วแบบจอนนี่สร้างรีสอร์ทได้ไหมเนี่ยรีสอร์ทไม่ถือว่าเป็นเกษตรนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มันก็ต้องตอบแบบนี้อยู่แล้วครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะกิริยาจอนนี่เริ่มเปลี่ยนจากสองเบรกแรกเครื่องร้อนนะครับท่านผู้ชมเบรกแรกมานั้นเนี่ยเครื่องร้อนเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะ ทีนี้ก็ไปเพื่อชาวบ้านแล้วอืมก็สรุปคือนั่งฟังก็ มีปัญหากับผู้บังคับบัญชานะเนี่ยออกมาโจมตีนายกสักพักก็โดนเรื่องนี้นะเนี่ยโดนรังแกหรือไม่แล้วก็สักพักหนึ่งเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโฉนดมีเอกสารสิทธิ์ใบอนุญาตมีไหมอืมมีแค่ชาวบ้านกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไอ้สองอย่างแรกที่บอกไปนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าถ้าเกิดมีก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็เสียงอ่อยครับท่าน บอกว่าเนี่ย อาจจะ ถ้าเกิดผิดจริงก็อาจจะต้องรื้อพอโหนกระแสเสร็จเป็นอย่างไรบ้างจ้าโพสต์ เฟซบุ๊ก ครับท่านสำหรับจอนนี่มือปราบอะไรประมาณนี้คนติดตามแกโอ้ห้าล้านกว่านะเนี่ยทาง เฟซบุ๊ก ครับท่านพี่น้องประชาชนคงจะเห็นว่าจอนนี่มือปราบนั้นเนี่ยหลังจากรายการโหนกระแสก่อนออกคงจะคิดว่าจะแรงกว่านี้แต่ผมกลับนิ่งเงียบเห็นไหมพี่น้องเนี่ยแบบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นการเดินเกมต่างๆนานาว่ากันไปก็ประกาศลุยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะลุยฟ้อง กรมสองสามที่ไม่รู้ที่ไหนแล้ววะเนี่ย ผิดจริงก็พร้อมหรือจอนนี่มือปราบวยถูกรังแกสร้างรีสอร์ทลุกที่นิคมทำไมโดนแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้ครับท่าน โหย เหนื่อย งานนี้เหนื่อย เหนื่อยเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่สนุกเลยงานนี้ก็ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะเนี่ยแบบนี้ผิดคาดไว้เฮ้ยนึกว่าทัวร์จะหนุนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เบรกต้นๆไปครับท่านอธิบดีมาเถียงกันไปเถียงกันมานะครับท่านผู้ชมทัวร์ก็ลงครับท่าน โอ้ยก็ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนหมอวรงค์โดนร้องสอบนะครับท่านหนาวจริงของแท้หรือเปล่าก็ต้องติดตามขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านจอนนี่มือปราบจะจบอย่างที่ทนายหลายภาคส่วนมองหรือเปล่าไม่เห็นประตูจะสู้ได้เลยจะสู้ได้หรือไม่โดนกลั่นแกล้งจริงหรือเปล่านี่ก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมใครจะไปกลั่นแกล้งว่าไม่น่าจะคุ้มครับท่านสำหรับนายกจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม